สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับหัวข้อการสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์เปรียบเสมือนด่านแรกที่นำไปสู่ความสำเร็จ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่เราควรรู้ไว้ อีกทั้งเราอาจได้ใช้ในสถานการณ์ต่างๆ เช่น ตอนที่เราสัมภาษณ์เข้ามหาลัย สัมภาษณ์งาน หรือแม้กระทั่งใช้ในชีวิตประจำวัน การสัมภาษณ์คืออะไร การสื่อสารระหว่างบุคคลซึ่งแตกต่างจากการสนทนาทั่วไป มีจุดมุ่งหมาย อาจจะต้องมีการเตรียมคำถาม การนัดหมาย และมีกำหนดเวลาที่ชัดเจนกับผู้ถูกสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือ รูปแบบที่หนึ่ง การสัมภาษณ์แบบไม่เป็นทางการ เป็นการสัมภาษณ์แบบเรื่องราวทั่วไป ไม่มีการเตรียมตัวมาก แค่เตรียมวัตถุประสงค์ของการสัมภาษณ์และคำถามที่เราต้องการจะรู้ เป็นการพูดคุยแบบง่ายๆ เป็นกันเอง เช่น การสัมภาษณ์เพื่อขอข้อมูล การที่นักข่าวสัมภาษณ์ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ในอุบัติเหตุก็ถือเป็นการสัมภาษณ์แบบไม่เป็นทางการ สอง การสัมภาษณ์แบบเป็นทางการ ซึ่งถือว่ามีหลักเกณฑ์มากกว่าแบบแรก มีการเตรียมตัวนัดวันเวลาสถานที่ที่แน่ชัด และแจ้งให้ผู้ถูกสัมภาษณ์รู้ล่วงหน้า เช่น การไปสัมภาษณ์งาน
มาดูกันที่คำถามในการสัมภาษณ์ ซึ่งถือว่าเป็นหัวใจของการสัมภาษณ์ การสัมภาษณ์จะประสบความสำเร็จหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับการตั้งคำถามของผู้สัมภาษณ์ โดยลักษณะของคำถามที่พบเห็นอยู่บ่อยๆ เช่น คำถามเปิด คำถามปิด คำถามเชิงสมมุติ และคำถามเชิงสถานการณ์ คำถามเปิด เป็นคำถามที่เปิดโอกาสให้ผู้ตอบแสดงความคิดเห็น คำถามปิด เป็นคำถามที่ผู้ถูกสัมภาษณ์สามารถตอบได้แบบสั้นๆ โดยสามารถตอบใช่หรือไม่ใช่ คำถามเชิงสมมุติ เป็นคำถามที่ประเมินความคิด การวิเคราะห์ และการแก้ไขปัญหาของผู้ถูกสัมภาษณ์ คำถามเชิงสถานการณ์ เป็นคำถามที่ประเมินการตัดสินใจ และการแก้ไขปัญหาของผู้ถูกสัมภาษณ์ ซึ่งแต่ละลักษณะมีข้อดีข้อเสียต่างกันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ข้อดีของคำถามเปิด เราได้ข้อมูลเชิงลึก ผู้ตอบได้แสดงความคิดเห็นอย่างอิสระ ประเมินความคิด ความสามารถ และทักษะของผู้ถูกสัมภาษณ์ ข้อเสีย ใช้เวลานาน ควบคุมทิศทางการสัมภาษณ์ได้ยาก อาจได้ข้อมูลที่ไม่ตรงประเด็น ข้อดีของคำถามปิด ได้ข้อมูลที่ชัดเจน ตรงประเด็น ควบคุมทิศทางการสัมภาษณ์ได้ง่าย ประหยัดเวลา ข้อเสีย ไม่ได้ข้อมูลเชิงลึก ทำให้ผู้ตอบถูกจับให้อยู่ในกรอบและตอบคำถามที่กำหนดไว้ ข้อดีของคำถามเชิงสมมุติและสถานการณ์ ประเมินความคิดความสามารถและทักษะของผู้ถูกสัมภาษณ์ ช่วยให้ผู้สัมภาษณ์เข้าใจกระบวนการความคิดของผู้ถูกสัมภาษณ์ เหมาะกับการสัมภาษณ์งานที่ต้องการทักษะการคิดวิเคราะห์ ข้อเสีย ใช้เวลานาน คำตอบอาจขึ้นอยู่กับประสบการณ์และความคิดเห็นส่วนตัว
มาถึงส่วนสำคัญในคลิปนี้แล้ว ก็คือการเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ ถ้าเราเตรียมตัวดีเนี่ย เราก็จะแบบมีความมั่นใจ เราต้องได้งานแน่ๆ ไม่ว่าจะเป็นแบบการสัมภาษณ์งาน หรือการสัมภาษณ์เข้ามหาลัย ซึ่งเราได้เตรียม การเตรียมตัวหลักๆ ที่เราคิดว่า อืม อย่างนี้นี่ดีนะ ดี ดี ด้วยกันไว้ประมาณนี้ ห้า เทคนิคเด็ดพิชิตใจกรรมการสัมภาษณ์งานให้ปัง หนึ่ง ลุคโปร แต่งกายให้ดูดี สุภาพเรียบร้อย เน้นความเป็นมืออาชีพ เลือกชุดที่เหมาะสมกับงานที่สมัคร เตรียมตัวให้พร้อมก่อนวันสัมภาษณ์ เผื่อเวลาไว้ เผื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน สอง ตรงเวลาเป๊ะ แสดงถึงความรับผิดชอบ วินัย และความใส่ใจ ไปถึงก่อนเวลานัดอย่างน้อย สามสิบ นาที เผื่อเวลาสำหรับการเดินทาง เตรียมตัวให้พร้อมทั้งกายและใจ สาม เอกสารครบ เตรียมเอกสารที่จำเป็นให้พร้อม เช่น ประวัติย่อ จดหมายสมัครงาน ใบรับรองผลการเรียน เอกสารที่เกี่ยวข้องกับงาน และอื่นๆ เรียงลำดับให้สวยงาม หาง่าย แสดงถึงความเป็นระเบียบ สี่ มั่นใจ ตอบฉะฉาน ฝึกการตอบคำถามทั่วไปในการสัมภาษณ์งาน เตรียมคำตอบสำหรับคำถามที่คิดว่าน่าจะถูกถาม ตอบคำถามด้วยความมั่นใจ ตรงประเด็น กล้าแสดงความคิดเห็น ห้า มารยาทดีๆ ยิ้มแย้มแจ่มใส พูดจาสุภาพ ใช้คำพูดที่เหมาะสม รู้กาลเทศะ แสดงถึงความเคารพต่อผู้สัมภาษณ์ ไม่พูดแทรก ตั้งใจฟัง จำไว้ว่าการเตรียมตัวที่ดีจะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ และแสดงศักยภาพของคุณออกมาได้อย่างเต็มที่ และเพิ่มโอกาสในการสัมภาษณ์งานให้ประสบความสำเร็จ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อคุณไม่มากก็น้อย ขอบคุณค่ะ